เด็กๆมักจะจำค่าของตัวโน้ตผิด นะแล้วก็ เลยทำให้การนับจังหวะของโน้ตน่ะมันพลาดไปด้วย นะคะ ทำให้จังหวะของโน้ตมันพลาดไปด้วย เพราะฉะนั้น แบบ เกิดอะไรขึ้น ยังอยู่ใช่ไหม คราวนี้เด็กๆลองบอกครูสิคะว่า
ใช่ครับ
หาทีนี้เด็กๆตอบครูนะว่าโน้ตตัวกลม1ตัว เท่ากับตัวดำกี่ตัวพิมพ์ค่ะ โน้ตตัวกลม1ตัวเท่ากับตัวดำกี่ตัวคะ ตัวกลม1ตัวเท่ากับตัวดำกี่ตัวคะพิมพ์ค่ะ นพคุณทำไมไม่พิมพ์เหรอลูก นพคุณได้ยินไหม ปิดจอทำไมอะครับ ครูถามว่าโน้ตตัวกลม1ตัวเท่ากับตัวดำกี่ตัว ย้ำ ดูดีๆนะเท่ากับตัวดำกี่ตัว นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอบถูกไหม ดูนะคะ โน้ตตัวดำคือตัวไหน โน้ตตัวดำคือตัวไหน นี่นะคะโน้ตตัวนี้โน้ตตัวดำ4ตัวเท่ากับโน้ตตัวกลม1ตัว ทีนี้ คุณครูให้เด็กๆบอกครูว่า โน้ตตัวขาวกี่ตัวถึงจะเท่ากับตัวกลม1ตัวคะ ตัวขาวกี่ตัวถึงจะเข้ากับตัวกลม1ตัวคะ ตัวขาวกี่ตัวถึงจะเท่ากับตัวกลม1ตัวคะ กี่ตัวตัวขาวกี่ตัว ตัว มาแล้วมาแล้ว เอาเร็วเร็ว พิมพ์มาเลยค่ะตัวขาวกี่ตัวถึงจะเท่ากับตัวกลม1ตัว ตอบถูกแน่ ตอบถูกไหม คิดว่าถูกไหม อ้าวเฉลยค่ะเฉลย ตัวขาว2ตัวเท่ากับตัวกลม1ตัว ทีนี้ครูให้บวกค่ะคุณครูให้บวก คุณครูให้บวกตัวกลม1ตัว ถ้าจะทำเป็นตัวขาวกับตัวดำทำให้ครูดูสิคะว่ามีตัวขาวกี่ตัวตัวดำกี่ตัว ตัวกลม1ตัวทำให้มีตัวขาวกับตัวดำจะต้องใช้ตัวขาวกี่ตัวตัวดำกี่ตัว พิมพ์ค่ะ พิมพ์มาคะตัวขาวสมมุติว่าตัวขาว2ตัวตัวดำ2ตัวหรือตัวขาว1ตัวตัวดำ2ตัวหรือตัวดำ1ตัวตัวขาว2ตัวอ่ะพิมพ์มาเองเลยค่ะ พิมพ์มาเองเลยค่ะจะต้องใช้กี่ตัวคะตัวกลม1ตัว จะต้องใช้ตัวขาวกับตัวดำอย่างละกี่ตัว อย่างละกี่ตัว ต้องบอกด้วยนะคะว่าตัวอะไรกับตัวอะไรนะคะ ตัวอะไรกี่ตัวตัวอะไรกี่ตัวนะคะ บอกเลขมาเฉยๆไม่รู้ลูกไม่รู้ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่ามันจะต้องเป็น4นะคะมันมีค่าเท่ากับ4เท่านั้นถ้า4บวก2เป็นเท่าไหร่คะ4บวก2เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 6อ่ะเป็น6มันเกินไหมอ่ะโพลิสมันเกินไหมล่ะมันเกินไหมล่ะ
4 บวก2เป็น5
เกินไหมล่ะโพลิสเกินไหม ต้องใช้ตัวอะไรกี่ตัว ขาวกี่ตัวดำกี่ตัว ขาวกี่ตัวดำกี่ตัว นี่ทำไปแล้วนะเนี่ย การบ้านไปแล้วนะเนี่ย ทำการบ้านไปแล้วนะเนี่ย แล้วครูก็ไม่ได้ยกตัวอย่างไว้ด้วยตรงนี้ นี่นะคะมันจะต้องใช้ตัว ขาว1ตัวดำ2ตัวถึงจะเท่ากับตัวกลม1ตัวนะคะ นะมันจะต้องใช้แบบนี้นะคะวันนี้ครูเพิ่ม1ตัวเพิ่มตัวอะไรวันนี้คุณครูเพิ่มตัวคาเบ็ด1ชั้น ดูดีๆนะ คาเบ็ด1ชั้น1ตัวมีค่าแค่ครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำทุกคนเปิดกล้องนะคะเอมมี่เปิดกล้องค่ะ ตัวคาเบต1ชั้นมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำ นะคะตัวคาเบต1ชั้น2ตัวอิงฟ้าปิดไมค์ ตัวคาเบต1ชั้น2ตัวจะเท่ากับตัว ดำ1ตัว นะคะ จะเท่ากับตัวดำ1ตัว นะ อ้าวแล้วหน้าตัวดำครูไปไหนวะเนี่ย เอาหน้าตัวดำครูหายอาเจ้า หายไปไหน อ่ะ ดูนะคะ เด็กๆลองดูอันนี้ เห็นไหมคะปกติเราจะมีตัวดำอยู่4ตัวใช่ไหมคะ ตอนนี้ตัวดำหายไป2ตัว แต่มีตัวคาเบตเข้ามาแทน แทนที่จะเป็น2ตัวกลายเป็น4ตัวเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ทั้งหมดเนี่ยจะเท่ากับตัวกลม1ตัว ทั้งหมดนี่นะคะตัวดำ2ตัวตัวคาเบต1ชั้น4ตัวเท่ากับตัวกลม1ตัว ดูดีๆนะดูดีๆนะ ถ้าครูเอามารวมกัน ดูนะถ้าครูเอาตัวขาวตัวดำ ตัวขาวตัวดำแล้วก็ตัวคาเบตมารวมกันให้เท่ากับตัวกลม1ตัวจะมีแบบนี้ นะคะจะมีตัวดำ1ตัว นะคะ จะมีตัวดำ1ตัวตัว อะไรตัวขาว1ตัวแล้วก็ตัวคาเบต1ชั้น2ตัว ถ้าทำแบบนี้เราจะเท่ากับตัวกลม1ตัว นะคะเราจะเท่ากับตัวกลม1ตัวเดี๋ยวจะมีในใบงานเด็กจะต้องทำ นะคะเด็กๆจะต้องทำ นี่เห็นไหมคะนี่ สามารถย้ายที่ได้บวกดีๆ บวกดีๆทีนี้ครูถามว่า ถ้า ตัวกลม1ตัว จะมีคาเบต1ชั้นทั้งหมดกี่ตัวลองดิลองนับดิ ดูดีๆนะ2ตัวเนี่ยเท่ากับ1ใช่ไหม ปกติอ่ะมีตัวดำอยู่4ตัว นะทีนี้ครูถามเอาแค่คาเบต1ชั้นตัวเดียวอ่ะ คาเบต1ชั้นอย่างเดียวเลยนะ มีกี่ตัวถึงจะเท่ากับตัวกลม1ตัวอ้าวตอบเลย ตอบเลย คาเบต1ชั้น กี่ตัวถึงจะเท่ากับตัว กลม1ตัวนะคะ กี่ตัวคาเบต1ชั้นกี่ตัว
ว่าไงครับพี่ นิ้วครึ่งใช่ครับ
แล้ว ลองบวกดิลองบวกดิ
เป้งขอแค่5ใบครับที่เหลือไว้สมัครเรียนม.1
กี่ตัว
ครับ
เอากี่ตัวคะกี่ตัว
จะแนะแนววันที่16นี้ครับ แต่เปิดเมื่อไหร่ก็น่าจะเดี๋ยวต้องมาฟังแนะแนวครับ
ดูดีๆลูกดูดีๆดูหน้าจอดีๆดูหน้าจอดีๆหนูต้องบวกลบคูณหารดีๆบวกดีๆลูก
ช่วงนี้เขาสมัครสอบ pre entrance นะครับ
บวกลบดี
สมัครสอบแบบเสียตังค์เพื่อทดสอบความรู้ครับช่วงนี้
ๆบวกลบดีๆนะว่ามันกี่ตัวแน่ คาเบตครูถามคาเบตหนึ่งชั้นอย่างเดียว
ใช่ครับสตรีวิทย์ครับ
คาเบตหนึ่งชั้นกี่ตัวถึงจะเท่ากับตัวกลมหนึ่งตัว
ครับขอบคุณมากครับ
นะถึงจะเท่ากับตัวกลมนะครูนับที่ตัวกลมนะครูไม่ได้นับที่ตัวดำนะ
แม่สวัสดีครับไม่ต้องเชียร์ครับรู้
เอาแล้วกี่ตัวลูกพิมพ์พิมพ์พิมพ์ ไอโซดาเมื่อไหร่จะเปลี่ยนชื่อคะ ไอโซดาเนี่ยเมื่อไหร่จะเปลี่ยนชื่อ เขียนชื่อตัวเองให้เกียรติตัวเองด้วยนะคะ แล้วไอโซดาไม่ได้อยู่ในนี้ตอบได้ยังไงล่ะคะ ลอกเพื่อนเหรอคะ ไอโซดาไม่ได้เรียนอยู่นะคะตอบครูได้ยังไงไม่รู้เนี่ย คะ ไอโซดาตอบผิดด้วยนะ ไม่ได้อยู่ในจอเลยครูเป้ง ไม่ได้อยู่ในจอเลยแต่ตอบคำถามได้ มั่วตามเพื่อน
มีลายสำคัญเปล่า
อ่ะนะพอยังครบยังยัง ตอบไม่ครบแต่ครูเฉลยแล้ว หวัดดีเป็นยังไงบ้างชีวิตนี่พี่เขาเรียนเนี่ยตอนที่เรียนเนี่ยเขาเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ตอนเนี้ยเขาเก่งมากเลยเขาไปเป็นอะไรนะ เป็นตำรวจไปเรียนตำรวจ แกคิดดูฉันเนี่ยอยากจะโชว์
ในสิบป่ะ
นะ เรียนตำรวจมาเท่ด้วยไหนมาอวดน้องหน่อยได้ไหม
โรงเรียนในสิบ ที่ไหนนครปฐม
มาอวดน้องหน่อย
สระบุรี
มาอวดน้องหน่อยเร็ว
สระบุรี สระบุรีนี่
มาอวดน้องหน่อยเนี่ย
พื้นหลังไม่เห็นพื้นหลังไม่เห็น
พื้นหลังเดี๋ยวก่อนเว้ยเฮ้ยพื้นหลังหายมางี้มางี้
อ๋อสระบุรี เส้นนี้นี่หว่า
นี่มาโผล่หน้างี้
อืม
หวัดดีน้องเฮ้ยเธอมางี้
สวัสดีครับ
นี่เห็นไหมเนี่ยตอนเรียนอ่ะพี่เขาก็ท่อนแท่นๆเหมือนกับใครอ่ะเหมือนดราก้อนเนี่ยซนซน
โอ้แล้วทำไมครูรู้สึกขาวมากเลย
ซนซน
แดดมันแรงครับ
นะ เนี่ยตอนเนี้ยพี่ไม่เป็นตำรวจแล้วเห็นไหม
อันนี้ปีอะไร
วันไหนไม่จำเป็นหรอกลูกคนเรานะไม่เกี่ยว
ผมตะครูผมเรียน 1 ปี 6 เดือนอะตอนนี้เรียนไปปี
นะ
กว่าเลย
เสร็จแล้ว
จบ
เสร็จ
นะคะ
กันยาครับ
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
ใช่
วันเนี้ยตั้งใจเรียนลูกวันข้าง
หาที่ลง
ใช่ครับรอ
หน้า วันข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเป็น
อ๋อแล้วที่เราเลือกเอง
ไม่ครับเราต้องสอบเลือกที่ลงครับแล้ว
เหมือนพี่เขานะคะ
อ๋อ
ก็
แต่ครูกำลังสงสัยว่าไอโซดาอยู่ตรง
สอบ
เดือดก็จะประทุมแบบเดือด
ไหนคะ
ตอนนี้นอนนู่นเลยใช่ไหม
ใช่เพิ่งปล่อยครับเพิ่งปล่อยกลับมา
ไอโซดาคือใครคะลูกอยู่ในนี้ไหม
ใช่ครับไปอยู่นั่น6 เดือน
ตอบดิ
เออที่พักเมืองตรงนู้น
ไอโซดาคือใคร
ดูดีดูดีชอบ
เออดูดี ดีแล้วล่ะแม่จะได้เบิกได้มันต้องมีสักคนแหละเป็นข้าราชการ
ไอโซดาคือใครคะ
เป็นชั้นประทวนก็เอาเดี๋ยว
พี่หมีเราไป
สัญญาบัตรแล้วค่อยไปเรียนปริญญาตรีแล้วค่อยเอาวุฒิมาเคลือบ
กำน้อยค่ะ
ได้ให้มันเป็นเงินเดือนของเราก่อนแล้วค่อยมาเคลือบ
คือใครคะ
เออ
ชาลิสากำน้อยค่ะ
ไม่มี ในจอไม่มี ตอบ คำถาม
น้อย
ชาลิสากำน้อย ในจอไม่มีตอบคำถามได้ไงคะครูงงชีวิต มาถึงตอบคำถามตามเพื่อน ตอบตามเพื่อนตอนแรกตอบผิดพอเพื่อนตอบถูกกูตอบใหม่ ครูอัดวิดีโอไว้หมดนะไม่ต้องห่วง เอาเพื่อนมาสงสัยแล้วจิรัญญาสงสัยเลยเหรอลูก <laughs> ไม่ต้องสงสัยเพื่อนเขาขี้โกงไม่จ้างจำนะแบบนี้ ดูนะ นี่ลูกคำตอบที่ถูก มันเป็นแบบนี้ นี่มันเป็นแบบนี้ นี่มีทั้งหมด8ตัวเห็นไหมนับลูกนับค่ะลูกนับได้8ไหมนับได้กี่ตัว นับให้ฟังเลยเปิดไหม
2
1
4 5 6 7 6 7 3 4
กี่ตัวกี่ตัว
6 7 8
8ตัวครับ8ตัวขอรับนะคะ เวลาที่มันไปเทียบค่าพวกเนี้ยเราต้องหัดบวกเหมือนบวกเลขเลยลูก นะ เรียนเหมือนบวกเลขเลยเนี่ยเรียนโน้ตเนี่ยใครบอกว่า ดนตรีไม่สำคัญลองบอกครูสิคะว่าสำคัญไหม ตกลงสำคัญไหม
สำคัญค่ะ
เห็นไหมเพราะมันทำให้เกิดอะไรคะ มันทำให้เกิดอะไรกับตัวเอง การอะไร การคิด
มาธิ
การคิดใช่ไหมเนี่ยมีสัญลักษณ์อย่างเงี้ย งั้นหนูลองอันนี้ลูกหนูลองอันนี้ นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ลองนับเลขให้ฟังสิ นี่ไอตัวคาเบตหนังหนึ่งชั้นน่ะมันก็คือ 0.5 50 สตางค์อ่ะลูกถ้าไอตัวดำนะเป็น1 บาทนะ ไอตัวคาเบต1ชั้นน่ะก็คือ50 ตังค์2ตัวรวมกันเป็น1 บาทถูกไหม ถูกไหม2ตัวรวมเป็น1 บาทถูกไหมโปลิสถูกไหม ถูกนะเอมมี่ถูกไหม
ค่ะ
ถูกใช่ไหมคะ ถูกใช่ไหมคะ2ตัวรวมเป็น1 บาทไง นะ2ตัวรวมเป็น1 บาทเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานับก็คือ1 2 3 4นะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูใน ใบงานนะไปทำนะคะ มันจะมีบอกว่าเท่ากับไม่เท่ากับ นะคะ ตัวกลมเนี่ยมีค่าเท่ากับ4เพราะฉะนั้นหนูบวกดีๆว่าข้างหลังเนี่ยมันเท่ากันไหมเท่ากับหรือไม่เท่ากับ นะคะเข้าใจค่าโน้ตยัง เข้าใจค่าของโน้ตยัง
เข้าใจ
เข้าใจยังคะ
ค่ะ
เข้าใจค่าของโน้ตหรือยังคะ
เข้าใจ
เข้าใจแล้วทำหน้าจอของตัวเองให้เป็นหน้าจอใหญ่ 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 แล้วแคปจอส่งครูค่ะ แล้วแคปจอส่งครู ทำหน้าจอของตัวเองให้เป็นหน้าจอใหญ่แล้วแคปจอส่งครูค่ะ แคปจอส่งเลยนะลูกแคปจอส่งค่ะอ้าวจะไป ดากอนแคปจอเป็นบอ เห็นตัวอย่างเพื่อนยัง เห็นเพื่อนยัง เห็นเพื่อนยังโพลิสอ้าวโพลิส ใบเฟิร์นเอาหน้าออกมาจ้ะใบเฟิร์นนับ1ใบเฟิร์นนับ2ใบเฟิร์นนับ3คุณครูเช็คชื่อแล้วนะคะไม่ออกมานะ เอมมี่ครูเช็คแล้วนะคะ อิงฟ้า กรพักสุนัชชานุจรี นัทธิดานับ1นัทธิดานับ2ครูไม่ได้ดูแค่แคปหน้าจออย่างเดียวนะคะคุณไม่เปิดจอมาให้ครูคุณแสดงว่าคุณก็ยังไม่อยู่ในจอนะจ๊ะ คุณนพคุณ เอามาขึ้นมาจอครึ่งจอเลยลูก เอาโทรศัพท์ลงมาอีกนิดนึง ลงเอาลงโทรศัพท์ลงดิให้ตัวเองอยู่เต็มจอดิ เอาตัวเองอยู่เต็มจอ นั่นแหละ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  เอ้ยหน้าจอเต็มไอโอมเอาหน้าตัวเองไม่ใช่หน้าครู คุณโอมเอาหน้าตัวเองเป็นหน้าใหญ่ไม่ใช่หน้าครู ชัยรบเปิดกล้อง แม่ชัยรบเปิดกล้องจ้ะ จิรัตน์ ชัยรบจิรัตน์จิรัญญา จิรัญญาเอาตรงๆ นั่นแหละกนกพรนั่งตรงกลางลูกกนกพรนั่งตรงกลางนะคะพยายามให้ตรงกลางจอลูกนะคะ คุณใบตองทำไมหัวยุ่งงั้นล่ะคะลูก ทำไมหนูหัวยุ่งล่ะคะลูก ทีนี้การบ้านอยู่อันหนึ่งให้เด็กทำอะไร ให้เด็กๆแต่งตัวให้เรียบร้อยเกล้าผมให้เรียบร้อยนะผู้หญิงนะ
ไม่เป็นร้านเดียวกับไม่ใช่ร้าน
เกล้าผมให้เรียบร้อยใส่ชุดสีขาว
คนละร้าน
ใส่เสื้อสีขาวนะ
เป็นสะพานคลอง
แล้วทำอะไร
นี่
แล้วบอกชื่อชั้นเลขที่ของตัวเอง
ใช่ค่ะเขาฝากไว้
อธิบายว่าตัวเองฝึกนั่งสมาธิตั้งแต่เมื่อไหร่ นะฝึกนั่งสมาธิตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ นั่งแล้วตอนแรกเป็นอย่างไรตอนหลังเป็นอย่างไร
จะด่ากัน
นะ
หัวก็ไม่เหมือน
มีการพัฒนาตัวเองไหมทำให้ตัวเองเรียนเก่งขึ้นไหม นะคะเข้าใจไหมคะ เปิดไมค์ค่ะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะคะ วันนี้อัดคลิปวิดีโอ วิธีการนั่งสมาธินะส่งครูด้วยนะใส่เสื้อสีขาวนะคะแล้วก็นั่งเรียบร้อยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายเป็นวิดีโอมาให้นะ คะกางเกงผู้หญิงใส่กางเกงขายาวนะคะไม่งั้นโป๊นะเวลาถ่ายภาพบอกผู้ปกครองด้วยนะคะบางคนไม่ได้ดูเลยส่งภาพมาให้คุณครูนะ อาโจ้เพียวมั่งอันนู้นมั่งอันนี้มั่งนะลูกนะ ผู้หญิงก็